สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาล่อรากต้นไอ้ก้ามกุ้งนะครับ ก้ามกุ้งด่างเนี่ยครับ มีรากอากาศออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ มีรากอากาศออกมาแบบนี้ ตอนนี้มันมีหนึ่งเส้น เส้นนี้ที่มันยังไม่ลงในดินปลูกในกระถางนะครับ แล้วก็เส้นนี้ ส่วนเส้นนี้มันออกมานานแล้วจนมันแห้งแล้วเนี่ยนะครับ มันแห้งแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาล่อรากสองเส้นนี้ไว้ เพื่อถ้าเราได้ยอดใหม่มาเราจะตัดไปปลูก เราก็สามารถตัดไปโดยไม่ต้องไปอบใหม่นะครับ โดยไม่ต้องอบใหม่ ก็สามารถตัดไปปลูกได้เลยนะครับ มาดูครับวิธีง่ายๆครับวันนี้ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็เตรียมแค่กระถางหรือใครมีขวดพลาสติก ขวดพลาสติกก็ได้นะครับ หรือกระถาง 4 นิ้วเล็กๆขนาดนี้ก็ได้ ก็ใส่ขุยมะพร้าวมานะครับ ใส่ขุยมะพร้าวไว้ ใส่ขุยมะพร้าวเสร็จ ตอนแรกเราก็ใส่มาก่อนครึ่งนึงนะครับ ตั้งไว้เลยครับเนี่ย เข้ามาเลยครึ่งนึง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ไปอีกครับ ใส่ลงไปอีก นี่ ใส่ลงไปเลย ผมลืมบอกเมื่อกี้สักครู่ เพื่อนๆ ถ้ามีนี่นะครับ หากระถางหรืออะไรที่มันมีรูนะครับ แบบนี้เนี่ย อันนี้กระถางผมมีรู ผมก็ใส่แล้วก็เจาะลงไป เอาลวดหรือว่าใครมีเคเบิลไทก็สามารถผูกไว้ได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ประคองไว้ไม่ให้กระถางเขาหล่นนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ลวดดัดผมนะครับ ลวดดัดมันใช้เล็กๆ ประคองไว้เฉยๆ จะไม่ได้รัดแน่นนะครับ กระถาง 4 นิ้ว อันนี้มันมีรูอยู่แล้วนะครับ ผมก็ใส่ไว้ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้เลยครับ แล้วก็รดน้ำปกติ อันนี้เราก็เอาไปตั้งไว้ในโรงเรือนเราตามปกตินะครับ แล้วก็รดน้ำไปเป็นปกติประจำทุกวันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ รากอันนี้เขาก็จะแทงลงไปนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในกระถางนี้ กระถางนี้ก็จะเป็นกระถางปลูกของยอดนี้ไปเลยครับ ยอดนี้หนึ่งใบ สองใบ และสามใบนะครับ ทำแบบนี้ง่ายๆครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ถ้าเราล็อกไว้หมุนไว้มันก็ไม่ขยับนะครับ ล็อกไว้หมุนไว้แล้วก็ไม่ขยับ นี่ ง่ายมาก แป๊บเดียวเสร็จนะครับ